ว่าคือภาษาป้า ภาษาป้าโอเคกลา แล้วคือว่าได้ยิ่งยากหรอ จะมูดี ให้ได้กินเนี่ยก็ที่อาจจะกว่าแต่กันเนี่ยลึกที่
ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงว่า อาจารย์อู้มูเดียวละหมอ
โอ้มูดีหาได้ยากแต่กันเนี่ย
ท่านฤาษีบอกว่า ท่านฤาษีรู้ว่ากำลังตามหาพ่อของเด็กคนหนึ่งใช่ไหม ผมบอกว่าใช่เขายังมีชีวิตอยู่ท่านฤาษีบอกแต่ว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในป่ามั่วๆเลยอาศัยใกล้ๆกับที่ น้องทาซานกับพี่น้องทาซานกับพ่อเขาอยู่นะครับ ท่านฤาษีบอกแบบนี้เขายังมาย่องๆอาจารย์เฮกว่ากุสุกูวอกูวอ
แม่ว่ากูแต่กันลึกที่
อ๋อ ท่านฤาษีบอกว่าพี่โยมนะฮะยังมาแอบดูทาซานกับพ่อน้องทาซานเป็นพักๆๆๆนะ ยังมีชีวิตอยู่อู้เดี๋ยวเราหมอ
โอ้ดี
อยู่ท่านฤาษีบอกไม่ต้องห่วงดออาซีกะทิกเลซาเดีย
ก็ที่เดตายเยอะที่นี่กินที่หรอ
ท่านฤาษีบอกว่าเจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเขาต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน เพราะว่า พี่โยมอ่ะเขาก็คิดถึงน้องทาซานกับพ่อน้องทาซานนะ อาจารย์โอโคฮีวินี่เดออสายเลยบันเนีย
แม่
ท่านฤาษีบอกว่ารอให้พ่อน้องทาซานเนี่ยเลิกเล่าให้เด็ดขาดก่อน ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็เพราะว่าจะถึง สองแสน Subscribe นะยังไงขอบคุณพี่พี เอฟ ซี นะครับผม ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเกือบ สองแสน Subscribe นะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคทุกคนวันนี้นะฮะ ผมเดินมานี่คืออากาศเนี่ยร้อนมากๆผมเลยแบบกว่าจะมาถึงที่ที่ผมนั่งเปิดคลิปนี่คือผมล้างหน้าไปหนึ่งรอบนะคือมันร้อนไม่ไหวจริงนะฮะวันนี้เนี่ย มี พี เอฟ ซี เนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะน้องแฟงไม่ลองไปหาท่านฤาษีล่ะไม่ลองไปปรึกษาดูท่านฤาษีล่ะไม่ลองไปถามท่านฤาษีล่ะว่าพี่โยมมาหายไปไหนนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยน้องดอกไม้ก็เริ่มเรียกหาพี่โยมตลอดแล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววันนี้เนี่ยผมเลยต้องเดินทางมานะทุกคน เดินทางมาหาท่านสื่อท่านฤาษีแล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเดินทางมาพาน้องวินมาด้วยนะปกติน้องใหม่จะมาผมนะแต่วันนี้เนี่ยพาน้องวินมาด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับจากช่องน้องวินคนเล่นกับพี่ครับผม
ก็ทุกคนยังไงอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องวินคนเล่นกับผีด้วยวันนี้นะเราจะไปหาท่านฤาษีกันนะน้องวินเคยมาหาท่านฤาษียัง
เอา ได้ มารอบเดียว
น้องวินเคยมาหาท่านฤาษีหนึ่งรอบไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ที่มาอาบน้ำมนต์เปล่าหรือว่ามาอะไร
ใช่ก็มากับพี่เชนอีกรอบหนึ่ง
ตอนมากับพี่เชนเออ
ใช่
เดี๋ยววันนี้จะพาน้องวินไปด้วยเนี่ยไปเป็นเพื่อนนะทุกคนเพราะว่าน้องใหม่ไม่อยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปถามเรื่องพี่โยมว่าพี่โยมยังมีชีวิตอยู่ไหมพี่โยมเขาอยู่ที่ไหนนะทุกคนโอเคทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
อืม เอา
subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแฟนด้วยนะครับผมโอเคเราพร้อมที่จะเดินทางไปกันละไปทุกคน
เอา
ครับทุกคนก็ ผมกับน้องวินก็เดินมาโหร้อนมากแล้วพวกเราก็ได้แบกน้ำแบกอะไรกันมากินนะผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยลำธารเนี่ยคือน้ำมันลดลงไปแบบว่าชัดเจนเลยนะเท่าเท่าที่ผมสังเกตนะฮะ จากเมื่อก่อนนี่คือมาเนี่ยคือน้ำมันจะเต็มล้นนะแต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบ ตามสภาพนี้เลยนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ ว่าน้ำเนี่ยมันลดลงกระทันหันแล้วก็ทันตาเห็นเลยนะอากาศเริ่มร้อนนะทุกคนฮะ
เดี๋ยวนี้ร้อนมากเลยพี่
ร้อนน้องวินรีบกินน้ำเดี๋ยวมันจะเห็นโลโก้
พี่
แล้วก็ยังไงขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมตลอดเวลาที่เป็นกำลังใจให้น้องแฟรงค์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะ สองแสน subscribe แล้วนะยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ดูกันมาตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาเลยนะ ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณจากใจนะวันนี้เนี่ย ผมก็เลยต้องเดินทางมานะทุกคนเพราะว่าอยู่นิ่งเดียวดายไม่ได้ละ เพราะว่าเรื่องมัน สงสารน้องดอกไม้นะฮะ น้องวินจากความคิดเองนี่เองว่าพี่ยมเป็นไงบ้าง
ไม่รู้ดิผมรู้สึกแบบ เขาไปอยู่ที่ไหนเลย
อะไรนะ
เขาน่าจะ เอาตัวรอดได้มั้งเพราะเขาก็ผ่านประสบการณ์ที่เคยมาไงพี่
พี่ก็รู้เอาตัวรอดได้อ่ะ
ใช่
อืมอีกอย่างหนึ่งผมว่าเขาก็น่าจะเอาตัวรอดได้
ใช่เพราะเขาอยู่ในป่ามากี่ปี
ใช่เพราะเขาก็อยู่ในป่ามากี่ปีแล้วแต่อีกอย่างหนึ่งอะดิ คือเขาไม่มีอุปกรณ์การหากินแล้วอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกเขายังมีเขาก็น่าจะซ่อมได้เลยเนาะ
อืม
ผมคิดแบบนั้นนะ
แต่ผมสงสารน้องน้องดอกไม้
ใช่สงสารน้องดอกไม้ผมอาจจะตอบเขายังไงแค่นั้นแหละเพราะว่าเขาเริ่มถามหาพ่อละเขาบอกกับผมแบบนี้นะพี่แฟรงค์หนูอยากไปเล่นน้ำ หนูอยากไปเล่นน้ำกับพี่ชาชาญกับพ่อกับป๊าป๊าอือหือ น้องแฟรงค์ก็ไม่รู้น้องแฟรงค์จะตอบยังไงนะ ผมก็บอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอให้พี่แฟรงค์ว่างก่อนลูกเดี๋ยวรอให้เสาร์อาทิตย์ก่อนนะเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพาไปนะอะไรแบบเนี้ย คนฮะ ก็เลยวันนี้ผมต้องรีบมา อันนี้นะเดินทางมาท่านฤาษี ผมไม่อยากให้น้องดอกไม้เนี่ย มีปมอะไรแบบนี้นะฮะ สงสารน้องเลยทุกคน ในป่านี่มันเย็นนะน้องวินเนาะ
ใช่พี่
ป่าในป่านี่คือมันเย็นมากผมชอบ
อยู่บ้าน ร้อน
อืม คือน้ำมันลดลงเยอะเลยว่ะ
น้ำนี่ต้องกินตลอดเวลาใช่ไหม
หื
น้ำอ่ะ เราต้องกินตลอดเวลา
ใช่น้ำเราต้องกินตลอดเวลาในช่วงเนี้ยเดินป่าเราต้องกินตลอด ไม่กินอยู่ไม่ได้อ่ะมันไกล ไกลไหมว่า หอบจัดเลยอะ
น้ำมันกินได้แต่มันไม่ค่อยสะอาด
ใช่ จริงๆทางเนี้ยถ้ารถมาได้นี่แบบอย่างสุดเลยนะ
ใช่
แต่ทีนี้รถมันมาไม่ได้ทุกคนเป็นป่าอย่างเงี้ย รถมอไซค์มาไม่ได้นะฮะ
ต้องขึ้นภูเขาอีก
มันมันมีภูภูภูเขาหน้าผาอย่างเงี้ยคนดูแล้วกัน ว่ามอไซค์จะมายังไง แม้กระทั่งบางทีเราเดินยังลำบากเลย
ใช่พี่
แต่มันก็ดีเนาะเดินเราก็ได้กำลังอะ ทำให้เราออกกำลังกายในตัว เราก็ไม่ท้อหรอกเพราะว่ามีพี่พี เอฟ ซี รอรับชมคลิปเราอยู่เยอะ น้องแฟรงก์ก็จากที่อายมากๆก็ อายน้อยลงนะเหนื่อยนะ
หอบพี่
หอบหอบหอบ
เดี๋ยวไปใกล้ช้า
ดู เฮ้ยหอบจริง
แต่มันเย็นสบายนะ
ใช่มันเย็นสบายมันหอบเนี่ยก็จริงอะ แต่มันก็โอเคกว่าใช่ไหม
ใช่พี่ อ๋อ
น้องวินก็จะล้างหน้านะเห็นปะผมเดินมาเมื่อกี้ผมล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะคือน้ำนี่สดชื่นไหมน้องวิน
สดชื่นพี่น่าเล่นมาก
สดชื่นสบายใจน้องวินก็ตอนนี้ก็ไม่มีนินแล้วนะเหลือแค่พระนะน้องแฟนก็ให้
นี่นะครับ
ห้อยหลวงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานไปนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ
ไปที่ไหน
ไปต่อเลยไป เพราะว่าอีกไม่ไกลละท่านฤาษีอยู่
ท่านอยู่แบบไม่รู้พี่
อะไรนะ
ท่านน่าจะอยู่มั้ง
ถ้าท่านอยู่เราก็ดีใจถ้าท่านไม่อยู่เราก็ทำไงได้อะ เราก็ต้องกลับแค่นั้นแหละ
ฝนก็เริ่มตกแล้วฟ้าครึ้มเลย
หืม
เออระวัง
ไม่รู้ว่าฟ้าครึ้มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไปต้องรีบเดินดีกว่าเพราะว่าอากาศมันรู้สึกทุกคนพอเมื่อกี้ร้อนๆพอพอมาถึงที่ท่านฤาษีปุ๊บฟ้าครึ้มปั๊บ มันมันแปลกมากจริงๆอากาศแต่ละวันนะ
ใช่พี่ อยู่บ้านนี้ แดดนี้ อยู่บ้านแดดนี้แสงจ้าเลย
อืม คืออยู่บ้านในแดดเนี่ยออกจ้าเลยอะร้อน นอนนี่ร้อนมาก แม้กระทั่งนั่งเล่นก็ร้อนนะถ้าบ้านน้องแฟงร้อนนะทุกคนเอ้ย ขนาดในป่าในหุบเขาอย่างเงี้ย ยังร้อนอ่ะ แล้วที่อื่นจะเหลือหรือฮะ เฮ้ยงูงูน้องวินตรงหน้าเองเลยเห็นปะ น่าน่าน่ะ
อ๋อ
อ๋อเป็นงูเขียว
อุ้ยตกใจเลย
ไอ้งูพวกนี้มันไม่ มันไม่นี่หรอก
จะเป็นทางไหมพี่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่งูหางไหม้
ตกใจเลย
ไอ้งูพวกนี้มันก็กลัวคนเหมือนกันอะ ต่างคนต่างอยู่เด้อไป นี่มันชงโง่หัวเนี่ย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป ดีน้องวินไม่ไปชนงูนะน้องวินเราเดินป่านะจำคำพี่ไว้นะเราสายตาเราต้องมองข้างหน้า
ได้
เป็นที่ที่ ไป ท่านฤาษีอยู่ไหมเบาเบาเบา
อืม
อยู่เปล่า อยู่ไหมน้องวิน
อยู่ที่
อยู่นะ ไปเข้าไปกราบฤาษีก่อน วางของก่อน เข้าไปกราบท่านฤาษี
ท่านฤาษีสวัสดีครับ
ไปนั่งกราบ เดี๋ยวผมจะนั่งกราบตรงนี้นะ เดี๋ยวน้องวินกินน้ำก่อนพี่ไม่ไหวละ ไปหิวน้ำจะตายละ ท่านฤาษีสวัสดีครับ วินโอมือเหรอหมอ
เออ
ท่านฤาษีกำลังนั่งสมาธิอยู่นะทุกคน วินชิโนสมาธิอ่ะ ใช่
อืม
ท่านฤาษีบอกท่านฤาษีกำลังนั่งสมาธิอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคือวันนี้ร้อนแล้วก็เหนื่อยจริงๆ โอ้ เมื่อกี้นี่เยเฮนี่ตากูบ่เยเฮเตือเข้าไว้นี่ตาก็จุ๊บเหรอบ้าเมื่อไรที
โอ้ยอย่าได้กันเนาะ
ฮะ
โอ้ยอย่าได้กันเนาะ
เมื่อกี้น้องแฟรงค์ถามท่านฤาษีว่าทำไมตอนที่น้องแฟรงค์เดินมาเนี่ยหรือว่าเดินทางมาเนี่ยทำไมร้อนมากแล้วก็แดดออกพอทำไม มาถึงท่านฤาษีปุ๊บเนี่ยฟ้าครึ้มเลยนะ ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟรงค์ว่าท่านฤาษีบอกว่าไม่อยากให้มันร้อนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย น้ำมันจะล้นละท่านฤาษีบอกฝนกำลังจะตก อีกสองวันข้างหน้า อุเดคินี่เนี่ยเยเฮซีป่ะหมอ
สี่บอก จะให้สี่พอดู
ท่าน ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟรงค์ว่าอีกสองวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องไปไหนท่านฤาษีบอกอยู่กับบ้านนะครับ อยู่กับบ้านนะทุกคน ท่านฤาษีบอกว่าจะมีฝนตกหนักนะ ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟรงค์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ น้องแฟรงค์รู้สึกว่า ท่านฤาษีก็ไม่ได้รับกันเป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยมาหาท่านฤาษีนะท่านฤาษีบอกกับน้องแฟรงค์แบบนี้นะฮะ ยังไงก็ ผมต้องขอโทษท่านฤาษีด้วยนะยะบะขอโทษแทนนะสิบอกว่า
มาแล้วมีบอก
ท่านฤาษีบอกไม่เป็นไรท่านฤาษีเข้าใจ ร้อนไหมน้องวิน
ร้อนพี่
ร้อนนะอากาศอบอ้าวมาก ฟ้าครึ้มๆผมดีใจมากเลยนะที่มาเจอท่านฤาษี
ตัวตาคุณตัวคุณทีอ่ะ
ฮะ
ตัวตาคุณตัวคุณทีอ่ะ
ท่านฤาษีบอกว่ามาเหนื่อยๆนั่งพักไปก่อน ท่านฤาษีรู้ว่าพวกเราจะมาเรื่องอะไร ท่านฤาษีรู้นะฮะ ท่านบอกให้พวกเรานั่งก่อน น้องวินพี่ขอกินน้ำหน่อยดิ ทุกคนต้องกินน้ำแบบถี่ๆเลยนะคือมันร้อนมาก ร้อนจริงอะ ตากระจูเหรอเมื่ออยู่กว่าไม่ได้สตากระจูนี้
เนี่ย
ผมถามท่านท่านฤาษีว่าท่านฤาษีว่าฝนจะตกแล้วท่านฤาษีบอกใช่อีกไม่กี่ชั่วโมง
เนี่ยว่าคือภาษาป้า ภาษาป้าเนี่ยโอเคกละ แล้วคือว่าได้ยิ่งยากหรอ จะมูดีอ่ะให้ได้กินเนี่ยก็ที่อาจจะกว่าแต่กันเนี่ยเรื่องที่
ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงว่า อาจารย์อุ้มมุ้งเดียวละหมอ
โอ้มูดีอ่ะหาได้ยากแต่กันเนี่ย
ท่านฤาษีบอกว่า ท่านฤาษีรู้ว่ากำลังตามหาพ่อของเด็กคนหนึ่งใช่ไหม ผมบอกว่าใช่เขายังมีชีวิตอยู่ท่านฤาษีบอกแต่ว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในป่ามั่วๆเลยอาศัยใกล้ๆกับที่ น้องทาซานกับพี่น้องทาซานกับพ่อเขาอยู่นะครับ ท่านฤาษีบอกแบบนี้เขายังมาย่องๆอาจารย์เฮกว่าคุซุกูวะกูวะ
เนี่ยว่าคือแต่กันเรื่องที่
อ๋อ ท่านฤาษีบอกว่าพี่โยมนะฮะยังมาแอบดูทาซานกับพ่อน้องทาซานเป็นพักๆๆๆนะ ยังมีชีวิตอยู่อู้เดี๋ยวเราหมอ
โอ้ดีอ่ะ
อยู่ท่านฤาษีบอกไม่ต้องห่วงดออาซีกะทิกเลซาเดีย
ก็ที่เดตายอ่ะที่นี่กินที่หรอ
ท่านฤาษีบอกว่าเจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเขาต้องกลับมาอยู่ด้วยกัน เพราะว่า พี่โยมอ่ะเขาก็คิดถึงน้องทาซานกับพ่อน้องทาซานนะ อาจารย์โอโคฮีวินี่เดออไซเลบันยา
เนี่ย
ท่านฤาษีบอกว่ารอให้พ่อน้องทาซานเนี่ยเลิกเหล้าให้เด็ดขาดก่อน คือผมอ่ะไปหาพ่อน้องทาซานวันนั้นอ่ะผมที่ได้กินเหล้ามาไปนั่นอ่ะคือสัจจะของผม นะครับ แต่พี่ยมยังมีชีวิตอยู่นะท่านฤาษีบอกมาแบบนี้นะ นะครับ ท่านฤาษีบอกกับน้องแฟงนะ อาจารย์โอชูคลียหมอ
โชคดีอยู่โอเคครับ
ท่านฤาษีบอก
กว่ากว่าได้กว่าทุก
โอ้ทุกคนนะท่านฤาษีบอกพี่ยมเนี่ยยังปลอดภัยแล้วก็พี่ยมบอกว่า อีกสองวันเนี่ยผมจะมีการเดินทางใช่ไหม ท่านฤาษีบอก อีกสองวันสามวันอีกแค่นี้แค่นี้
แม่
ใช่ครับ อีกสองสามวันน้องแฟงมีแผนที่จะไปนครปฐมนะฮะทุกคนโอ้โหท่านฤาษีท่านเก่งมากๆเลยนะครับผมก็อีกสองสามวันเนี่ยน้องแฟงจะไปธุระที่นครปฐมนะวันอะไรวันนี้วันจันทร์
ใช่พี่
วันนี้วันจันทร์นะ
ใช่พี่
วันนี้วันจันทร์นะฮะน้องแฟงจะไปทำธุระวันพุธนะฮะที่นครปฐมนะทุกคนโหท่านฤาษีท่านแม่นมากๆแล้วก็เก่งมากๆ น้องวินเองอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับท่านฤาษีไหมดอนเนสซี่ญ่าอย่าแลอย่ากระเลนเนี่ย
ติญญาไม่ได้อยู่กว่าติญญาหรอ
ท่านฤาษีบอกท่านรู้นะท่านฤาษีบอกจะมีการเดินทางของผมวันพุธนี้โอ้โหทุกคนวันนี้วันจันทร์ วันอังคารวันพุธน้องแฟนจะเดินทางนะไปที่นครปฐมนะโอ้โหท่านฤาษีท่านแม่นมากน้องแฟนยอมรับเลย
อยากทำเลยพี่
เอ็งอยากทำอะไรอะ
เห็นยูทูบผมอ่ะเออ
YouTube เหรอ
ใช่
เออเราภาษาไงอาจารย์กับซีกว่าน่ะดอกอาจารย์มาที่ซอดูด้านนี่บุญยกกว่าอาก็
ว่าจะแท้จะแท้จะมายี่เนี่ยประมาณลาวีหรือลากดื้อ
ถ้าฤาษีน้องวินเองฟังออกไหม
ครับพี่ ออกบางคำพี่
ออกบางคำใช่ไหม
ใช่
ท่านฤาษีบอกเองว่าเองอะต้องมีความอดทนมานะมากกว่านี้
เข้า
มีความอดทนมานะ ขยันไปถ่ายคลิปบ่อยๆ
ได้
อย่าขี้เกียจท่านฤาษีบอก
ใช่
มีมีก็
แม่
ท่านฤาษีบอกใช่ ท่านฤาษีบอกอย่าขี้เกียจ
แต่มันคนดูมันน้อยไงพี่ผมแบบท้อไง
คน คนดูมันน้อย
ใช่
อาจารย์เดะบุญยกว่าอาจารย์นี่เจือ
มันจะมาอ่านเนี่ยมันกีกี อะไรเงี้ยอ่ะ
ท่านฤาษีบอกว่าให้เองอะดู
คือมา
ท่านฤาษีบอกว่าให้เองอะดูพี่เป็นตัวอย่าง
ครับผม
ทำความดีมากไม่จำเป็นต้องมีเงินบัตร จี โอ อาร์ มันเก็บมาซีละหมอ
แม่
ท่านฤาษีบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะน้องวิน
ได้
เองสามารถทำความดีทำบุญได้เดี๋ยวก็จะส่งเสริม
ได้
เออมาเกดเออบอกกูกูนี่ซีละหมอ
แม่
ท่านฤาษีบอกว่าอันดับแรกอะ เองทำดีกับน้องดอกไม้
ได้
น้องดอกไม้อยากกินอะไรมาหาพี่แฟรงค์บอกขอตังค์พาน้องดอกไม้ไปซื้อนมพาอะไรอย่างเงี้ย
ได้พี่
ดูแลน้อง
ดักเกอร์เอาเอามีว่าก็รู้
ฮะ
จะดักเกอร์เนี่ยเอามีว่าก็รู้
ท่านฤาษีบอกว่าถ้าเองขี้เกียจนะต่อไปเองจะกินข้าวไม่มีกับข้าว ท่านฤาษีบอกมาแบบนี้นะ โอ้โห ท่านฤาษีบอกมาแบบนี้เลยถ้าต่อไปถ้าเองขี้เกียจเองจะกินข้าวเปล่าๆโดยไม่มีกับข้าวนะ ถ้าเองขี้เกียจนะ
ได้
อ่า แล้วเองมีอะไรจะถามกับท่านฤาษีหรือเปล่า
อืมไม่
อยากจะถามเรื่องอะไรอีกป่ะ
ไม่น่าจะมีแล้วพี่
ฮะ เรื่องการเรียนอะไรถามไหม ไปถาม
ถามเลย
เพราะว่าเองวันนี้เองหยุดเรียนเองอยากจะมาถามท่านฤาษีโดยตรงเลยไม่ใช่เหรอ
ได้ ให้ผมพูดยังไง
ฮะ
ให้ผมพูดยังไงอะ
ถามดิ
ผมพูดภาษากะเหรี่ยงไม่ค่อยชัดเลย
ถามไทยก็ได้เดี๋ยวพี่แปลให้ เองอยากถามว่าอะไร
อ่าผลอ่าปีนี้ผมไม่รู้ผมจะสอบผ่านไหมนะ
อ๋อ
ว่าไม่
เออ นักภาษาจะเตตันนี่วิเนี่ยอาจจะมีโดเจนะอาจจะเกิดบูกวยกว่า
Sebab dia baru dia li.
ท่านฤาษีบอกว่าเองอะตกแล้ว
อะไรอะพี่
<laughs> ท่านฤาษีบอกเองอะตกแล้วใช่ไหมน้องวินใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่ไหม
Batu ada li nanti.
น่าจะใช่
ใช่ทุกคนครับน้องวินถามท่านฤาษีว่าปีนี้น้องวินจะจะสอบผ่านไหมอะไรไหมท่านฤาษีบอกว่าน้องวินตกแล้วใช่ไหมน้องวินเอาตรงๆเลย
น่าจะอะไรนะ
ตกตกใช่ไหม
ใช่
เออใช่
ก็น่าจะต้องไปเทอมสองอะพี่
เทอมสองทุกคนนะท่านฤาษีพูดแม่นมาก เนี่ยน้องวินถามว่าปีนี้น้องวินสอบเป็นไงบ้างผ่านหรือเปล่าท่านฤาษีบอกตกแล้วสอบไปก็เท่านั้นอะ แปลเป็นไทยนะท่านฤาษีบอกตกไปแล้วนะฮะใช่ไหมน้องวินอันนี้พี่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการเรียนเองเลยนะ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
เองต้องไปแก้เทอมสองโอ้โห
ใช่ ใช่ถูกครับ
สาธุ สาธุโอ้โหท่านฤาษี แม่นจัดเลยอ่ะ พี่บอกแล้ว แล้วทำไมเองว่าแล้วทำไมท่านฤาษีถึงให้เองเกี่ยวกับเรื่องการตั้งใจ เรียนตั้งใจถ่ายคลิปอ๋อ ทุกคนดูนะท่านฤาษีท่านเนี่ยทักน้องวินแม่นมากว่าแล้วทำไมวันจันทร์วันเนี้ยวันจันทร์น้องวินถึงไม่ไปเรียนอ๋อ น้องวินถึงไอ้นี้นี่เองนะครับ อยากมาหาท่านฤาษีเพราะแบบนี้เองน้องวินอยากรู้ว่าน้องวินเนี่ยจริงๆเองจะมาถามเรื่องนี้โดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมน้องวินจะมาถามว่า น้องวินเนี่ยจะสอบผ่านไม่ผ่านสุดท้ายท่านฤาษีบอกไม่ต้องสอบแล้วน้องวินจะตกแล้ว ต้องแก้เทอมสองใช่ไหม
ใช่ก็มีเวลาอยู่
น้องวินตั้งใจเรียนนะ
ใช่
Dia cari di dia A A dia akan leu.
ท่านฤาษีบอกว่าเองอ่ะ เดี๋ยวว่างๆอ่ะอาบน้ำมนต์กับท่านฤาษีครั้งหนึ่ง
ได้
เองอ่ะยังวัยรุ่นแล้วก็ยังดื้ออยู่นะฮะท่านฤาษีบอกแบบนี้
เหมือน
เนี่ยท่านฤาษีเมตตาเองนะท่านฤาษีคุยกับเองแล้วก็ยิ้มตลอดเลยนะเดี๋ยวผมซูมนะให้ดูนะเห็นไหม ท่านฤาษีคุยกับเองแล้วท่านฤาษีก็ยิ้มแก้มปีตลอดเลยนะเห็นไหม เนี่ยท่านฤาษีเห็นนะ
ใช่
รู้นะว่าเองตกอ่ะพี่ไม่รู้เลยนะการเรียนเองอ่ะ น้องวินเองตั้งใจเรียนนะพี่บอกเองไว้ก่อน
ได้
คือท่านฤาษีท่านเนี่ยแม่นแม่นแม้กระทั่งแบบท่านรู้แบบจนแม้กระทั่งน้องวินถามอะ ว่าแล้วทำไมวันนี้น้องวินอยากมากับน้องแฟงและทำไมน้องใหม่ไม่มา
ผมต้องอาบน้ำมนต์เหมือนเพื่อนใหม่ใช่ไหม
ใช่เองอะต้องอาบน้ำมนต์แบบน้องใหม่อะ
อืม
น้องใหม่ดีขึ้นแล้วท่านฤาษีอาบให้ นั่นแหละผมว่าแล้วทำไมวันนี้แปลกๆน้องวินอยู่ๆอยากมากับผมทั้งๆที่น้องวินเนี่ยก็ไปเรียนทุกวันนะแล้วทำไมตกวะ ตก
ไม่ตามงานนี้พี่
ไม่ตามงาน
ใช่
ไปเรียนไปงั้นอะไปแอคอะ ไปแอคไปงั้นงั้นอะ
ใช่
เนี่ยท่านฤาษีจริงๆเนี่ยน้องแฟรงก์ก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะทุกคน นี่น้องแฟรงก์พูดตรงๆนะ เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะ ว่าปีนี้น้องวินเนี่ยสอบไปก็เท่านั้นนะตก ตกอยู่ดี แบบที่ท่านฤาษีท่านพูดเป๊ะเลย น้องวินบอกว่าต้องแก้ถึงสองใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้โห นั่งยิ้มเลยดิมึง
<laughs>
นั่งยิ้มเลยดิว่าแล้ว
แต่ครูบอกว่าเทอมสองมันกิจกรรมเยอะ
อะไรนะ
เทอมสองกิจกรรมมันเยอะ
ไม่รู้กิจกรรมเยอะไม่เยอะเองก็ต้องไปแก้ให้ได้
ใช่
อาจารย์นี่ ข้าชุนงานไหนจะมารู้ดักเตือนนะกว่านี่อย่าบอกอ่ะ
เยอะ
เออ น้องวินเองยังโชคดีนะ
ใช่
ท่านฤาษีบอกว่าเองเรียนจบแน่ๆ ท่านฤาษีบอกเรียนจบ เมื่อกี้ผมถามกับท่านฤาษีว่าท่านฤาษีดูให้หน่อยว่าน้องวินเนี่ยมีโอกาสที่จะจบมสามไหมท่านฤาษีท่านก็ดูนะท่านบอกว่าจบแน่ เองต้องขอบคุณท่านฤาษีนะ
ขอบคุณครับท่านฤาษี
ท่านฤาษีบอกว่าจบเองเองมีอะไรจะถามไหม
ก็ผม
你这给弟弟大概还住了。
มีอะไรจะถามไหมท่านฤาษีบอกว่ามีอะไรจะถามอีกไหมฝนตกแล้ว ฝนเริ่มจะตกแล้ว
ก็ช่วงนี้สุขภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่
ช่วงนี้สุขภาพเหรอ
ใช่
ดออาคาเวอาเรียบ้านดึกบ้าบ้าไม่ละ
小莫在里。
ท่านฤาษีบอกว่าอย่านอนดึก
อือหือ
ท่านฤาษีบอกอย่านอนดึกเองนอนดึกไหมกลางคืน
ก็ตีเกือบตีหนึ่งอะพี่
我挂个多了，为了你。
โอ้โหเกือบตีหนึ่ง ฝนตกแล้วเกือบตีหนึ่งนะฮะ น้องเออน้องวินนอนเกือบตีหนึ่งนะ อาจารย์ก็กีท่อกีท่อกีท่อเหรอหมอ
你说给套就，
กีท่อเหรอ
你在够不嘞？你这里带个酒。
ท่านฤาษีบอกกลับได้แล้วฝนตกกลับท่านฤาษีก่อน ผมขออนุญาตกลับท่านฤาษีก่อนนะ มีเจยกี้แล้ววะ
没。
ฝนตกแล้วนะทุกคนดู กี้เหรอ ไป
ครับใช่ครับท่านฤาษี
มีเจยกี้ชูแล้ววะ
没。
ทุกคนครับดูดิ
ผมตกครับพี่
ฝนตกแล้ว ฝนตกทั้งๆที่แดดออกนะทุกคนดูดิ นี่ โอ้โหไปน้องวิน กลับกันดีกว่าฝนตกแล้วสะพายกระเป๋าเร็ว ไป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  โอเคทุกคนยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝนตกหนักจริงๆทุกคนไปแดดก็ออกด้วยดู